นี่พูดถึงเรื่องของกัญชาเนี่ยฮะต้องไปฟังคุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
คิดเห็นอย่างไรเมื่อจะเอากัญชานั้นเนี่ยกลับเข้าไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดที่เมื่อวาน มีมติให้เอาช่อดอกกลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยก็ชุดเดียวกันกับ ที่ เอาที่ปล่อยให้ช่อดอก ไม่เป็นยาเสพติดเพราะฉะนั้นพวกท่านเหล่านั้นก็คงต้องมาชี้แจงพี่น้องประชาชนเพราะเท่าที่ทราบมาไม่มีข้อมูลใหม่ นะครับนอกจากข้อมูลลอยๆที่บอกว่า มันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นแต่มันไม่มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมหรือว่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนอะ ทางที่ดีที่สุดทำไมคนพยายามเลี่ยงที่จะตอบว่า ไม่ออกกฎหมายทำไมไม่ออกกฎหมายอะออกกฎหมายมามันจะได้ควบคุมได้อย่างชัดเจนนะครับให้ ผู้แทนปวงชนชาวไทยช่วยกันพิจารณามีคณะกรรมาธิการ มีการตีความมีการร่างมันก็มีการแปรยติอะไรทั้งหลายเหล่านี้มันก็จะได้ออกมาควบคุมอย่างชัดเจนไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเกิด ใครกลับเข้าไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขใหม่ แล้วยังมีความเชื่อว่ากัญชามีประโยชน์ก็ต้องมานั่งแก้ เอาออกมาเป็นยาไม่ให้เป็นยาเสพติดอีกมันก็ เขาเรียกพลวันพลเกอย่างเงี้ยคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดที่
นี่
คุณอนุทินค่ะก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขก็ต้องรับผิดชอบกระทรวงสาธารณสุขต้องรับผิดชอบค่ะแต่ว่าในส่วนของภูมิใจไทยถือว่าได้ทำตามนโยบายที่เคยให้เสียงไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ